เดินหน้าปฏิรูป
ลดรายจ่าย นะครับเพิ่มรายได้ เพื่อช่วยเหลือในช่วงเศรษฐกิจที่ พี่น้องเราก็ หาเช้ากินค่ำเป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับพี่น้องชาวบ้านเรา
อยู่กับครอบครัวมีความสุขค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนเนาะมันก็ง่ายสำหรับผู้บำบัดเราถ้าถ้ามีถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ส่งเข้าที่รพสตค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อแม่ก็มีความสุขครับตอนนี้ครับดีใจครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ นะครับที่ผมทำแล้วผมไม่ได้ทำเฉพาะตัวผมคนเดียว ผมทำร่วมกับพี่น้องชาวบ้านโนนกบทุกท่านทุกคน
เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะเพื่อให้คนไทยนั้นได้เข้าใจและเรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะการสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตให้เกิดความยั่งยืนนั้นนะคะถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของหน่วยงานภาครัฐค่ะโดยในพื้นที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิที่ประชาชนในพื้นที่ค่ะมีการประกอบอาชีพในการทำการเกษตรมีการดำเนินชีวิตตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงโดยชาวบ้านในพื้นที่ค่ะได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อปลูกผักปลอดสารในพื้นที่สาธารณะในชุมชนเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนและยังสร้างความมั่นคงในด้านอาหารในชุมชนอีกด้วยนะคะซึ่งในปัจจุบันค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยภูมิได้มีการเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์ในการทำการเกษตรค่ะเพื่อสร้างให้เป็นแหล่งอาหารในชุมชนที่มีความมั่นคงซึ่งพวกเขาจะมีการดำเนินการอย่างไรนั้นเราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ซึ่งตำบลบ้านแก้งของเราก็มีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง บ้านนี้มีผลผู้คนรักกันเป็นโครงการที่ดี ซึ่งโครงการนี้มาจากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์มาให้ แล้วก็มีพันธุ์เป็ดพันธุ์ปลาพันธุ์ไก่ นะครับพันธุ์ผักแล้วก็ไม้ผลนะครับพื้นที่หลากหลายเห็นแปลงผักแล้วชาวบ้านมีความร่วมมือกันอย่างดี แล้วก็น้ำท่ากับอุดมสมบูรณ์ ซึ่งถ้าถ้าได้เข้าอยู่ในโครงการก็จะเป็นโครงการพระราชดำริ
คุณผู้ชมครับ การส่งเสริมให้ชุมชนมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยและมั่นคง ผ่านกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ที่มีความเข้มแข็ง รวมถึงต่อยอดยกระดับตำบลเข้มแข็งให้เป็นตำบลต้นแบบ เพื่อขยายความยั่งยืนในกระบวนการดำเนินงานไปสู่พื้นที่อื่น ซึ่งถือเป็นเป้าหมายหลักของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความมั่นคงของเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดการพัฒนาได้อย่างยั่งยืน โดยที่ผ่านมาในพื้นที่บ้านโนนส้มกบ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ได้รับการสนับสนุนระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการทำการเกษตร ในการแก้ไขปัญหาความแห้งแล้ง นั่นจึงทำให้ประชาชนบ้านโนนส้มกบได้มีการรวมตัวกัน โดยร่วมกันบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะในชุมชน ที่มีการส่งเสริมให้เกษตรกร ร่วมกันปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับชุมชนครับ
พื้นที่ที่ปลูกนี่คือเป็นที่สาธารณะของชุมชนของหมู่บ้านโนนส้มกบ นะครับ แล้วก็ มันเป็นพื้นที่ที่แต่ก่อนมันมันมันเป็นป่าหญ้ารกไปเลยครับผม ถ้าเราไปซื้อเขากินไม่รู้ว่า ผักที่เขามาจำหน่าย ไม่รู้ว่าเขาจะมียาอะไรมาเร่งไหม บางครั้งบางทีกินลงไปมันก็จะเป็นอันตรายต่อ สุขภาพเราแล้วก็ครัวเรือนเรา คือการส่งเสริมนี่เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อให้พี่น้องเรามีผักมีอะไรกินนี่มีทุนอะไรที่เข้ามาผมก็จะพยายามดึงเข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำในการรดน้ำแบบนี้ครับ โครงการให้พี่น้องเราได้มีผักปลอดสารกิน ในครัวเรือนครับผม
โดยในพื้นที่แปลงผัก สิบห้า ไร่ของชุมชนบ้านโนนส้มกบแห่งนี้ ก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม ผักชี ผักคะน้า โดยจะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น แปดสิบห้า แปลง โดยพยายามสร้างให้ชุมชนนั้นเกิดความสนใจที่จะปลูกผักเพื่อบริโภคเอง ส่งเสริมการปลูกพืชผักพื้นบ้าน ด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ดีจากต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ แข็งแรงกินอร่อย สร้างความรู้สึกว่าการปลูกผักสวนครัวนั้นไม่ใช่เรื่องยากปลูกแล้วครอบครัวจะมีผักที่ปลอดภัยหมุนเวียนกินตลอดทั้งปี ซึ่งนับเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
อยากให้พี่น้องในชุมชนของเราลดรายจ่าย นะครับเพิ่มรายได้ เพื่อช่วยเหลือในช่วงเศรษฐกิจที่ พี่น้องเราก็ หาเช้ากินค่ำ ถ้าเรามีแต่การซื้ออย่างเดียว มันก็ไม่ไหวมันจะเป็นการรวมกลุ่มแปลงที่อยู่ณขณะนี้ประมาณแปดสิบกว่าแปลงครับเพราะว่าผมแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกให้พี่น้องเราทุกคนเดี๋ยวนี้มีสมาชิกอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าครับแปลงละคนแปลงละครัวเรือนส่วนพืชนี่คือส่วนมากจะเป็นหอมต้นหอมนะครับแล้วก็ผักชีผักอะไร ผักพวกนี้ โดยรวมแล้วเราไม่ได้มีการจัดซื้อจัดอะไรส่วนมากพี่น้องเราจะเก็บผลผลิตที่เก็บไว้เพื่อจะดำเนินการในปีต่อไป จะเก็บไว้ในยุ้งฉางข้าวแล้วแบบนี้แหละครับพวกต้นหอมพวกอะไร
ทำที่นี่มันดีกว่าน้ำสะดวกดีบ่ได้ขายมีแต่กิน <laughs> ปันพี่ปันน้องกิน ลูกหลานมาแต่ทั้งไกลปลูกกินเองค่ะ ปลูกประจำแต่ผู้ใดอยากขายผู้ใดบ่อยากขายก็ซ้ำผู้ก็กินไปเรื่อยๆ
บางส่วนบ้านอื่นเขามารับซื้อ ก็ขายขายในราคาที่ว่าเราอยู่ได้เราไม่ได้ไปขายกดราคาขายอะไรครับคือช่วยเหลือกันไป ใน ครับในพี่น้องในตำบลเราหรือว่าในอำเภอเราเนี่ยแหละครับถ้าได้ยินข่าวเขาก็มารับซื้อก็มีเหมือนกันครับเป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับพี่น้องชาวบ้านเราคือตอนนี้นะครับผมก็ได้ กรมนเพื่อเข้ามาช่วยเพื่อจะขอเป็นทุนมาสมทบได้อะไรดีหมดครับท่านไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักหรือว่ามีงบประมาณอะไรมาช่วยขอให้หน่วยงานที่เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องชาวบ้านโนนส้มกบเราก็ มีอะไรมาส่งเสริมก็ยินดีต้อนรับครับผม
หลักๆก็คือที่เรา รณรงค์ก็คือปลูกกินเองใช้เองแล้วก็มีการช่วยเหลือแบ่งปันครับซึ่งปัจจุบันนี้เริ่มเริ่มกระจายไปหลายพื้นที่นะครับหมู่บ้าน โนนส้มกบซึ่งซึ่งตอนนั้นก็มี มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรซึ่งกรมเองก็ได้เข้าไปช่วยในการติดต่อประสานงานและรวบรวม ที่จะนำเสนอเข้าให้ให้กลุ่มเหล่านี้เข้าไปร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินได้เพื่อที่ได้มีเมล็ดพันธุ์หรือว่า สัตว์ต่างๆนี้ได้นำมาใช้ในชุมชนครับ
โดยในปัจจุบันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยภูมิก็ได้ดำเนินการนำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริแก่ราษฎรให้ปลูกกินเองในครัวเรือนหากเหลือกินแล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้เสริมและยังเป็นการลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรรวมทั้งยังสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อปลูกต่อไปได้อีกด้วยครับ และนอกจากนี้ในชุมชนบ้านโนนส้มกบแห่งนี้ก็ได้มีการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านที่ใช้เวลาว่างจากการทำการเกษตรในการจัดตั้งกลุ่มทอผ้าที่เป็นการส่งต่อภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ในการทอผ้าของชาวอีสานไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานและยังสามารถสร้างรายได้เสริมได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
กับทอผ้าติเป็นตั้งแต่เพิ่นตั้งมาน่ะเป็นกลุ่มสตรีมาก่อนแม่นบ่จ้ะกลุ่มสตรีมาแล้วก็เลยมาตำทอมากันเรื่อยๆพระราชินีแนะนำมาค่ะแล้วก็มาตำทอกัน แล้วก็ ต่อกันไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเพิ่นมีทุนมาให้ เวลาว่างก็จั่งซี้ค่ะคันเราบ่เราบ่เฮ็ดนี่เราก็ต้องไปเฮ็ดนาทำนาคันพักไว้อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แก่แล้วก็เลยบ่พักก็เลยต่ออันนี้เลยให้สมัยแต่กี้เราขายนี่ตุงตรงห้าร้อยเด้ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้วแต่อีแม่นี่ต้องท้อให้ได้เดือนละห้าพันนี่ล่ะตลอดมาเลยจ้ะดีค่ะดีเพราะว่าเราสิได้อยู่กับลูกกับหลานอยู่กับครอบครัวมีความสุขค่ะ อ่าตื่นขึ้นมาเราก็สิไปหดสวนจั่งซี้เฮ็ดแลงเฮ็ดงานใส่บาตรแล้วเราก็ได้มาเฮ็ดอันนี้ทอผ้าเราเนี่ยจ้ะ มีความสุขหลายค่ะ
ณตอนนี้นะครับพี่น้องเราก็ หลังจากปลูกผักแล้วส่วนหนึ่งคือกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีเรา จะมีการทอผ้าหรือว่าทอเสื่อ ทอผ้าถุง มีทุกวันนี้ก็ทำกันมาอยู่อยู่ตลอดครับเป็นอาชีพเสริมอย่างแม่ๆที่ เราทำอยู่นะครับอย่างนี้นะครับเอามาทอขายเอามา ทำขายเนี่ยครับรายได้ดีครับแม่บ้านเรารายได้ดีครับผมแม่ๆเราไอ้ผู้สูงอายุที่ว่าไปไล่ไปนาไม่ได้จะทอผ้าแบบนี้แหละครับทอผ้าซิ่นขายผมก็ได้แรงบันดาลใจจากญาติพี่น้องทุกคน พี่น้องชาวบ้านโนนกบทุกท่าน เป็นแรงบันดาลใจให้ผมสู้มาทุกอย่าง สิ่งที่พี่น้องชาวบ้านโนนกบ ท่านเห็นความสำคัญผมเรียกผมเข้ามาอยู่จุดนี้ ผมจะขออาสา นับตั้งแต่ผมได้เป็นมาถึงถือว่าผมเกษียณ จากปลดตำแหน่งจากเป็นผู้นำชุมชน ผมจะขอทำความดีแบบนี้ไปตลอดเพื่อให้พี่น้องบ้านโนนกบเราอยู่เย็นเป็นสุขครับ
คุณผู้ชมคะการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีอาชีพ มีรายได้และมีความมั่นคงด้านอาหาร ลดการพึ่งพาจากปัจจัยภายนอกในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการบ้านนี้มีผลผู้คนรักกัน ในพื้นที่ตำบลบ้านแก้ง ที่ได้มีการมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้มีการปลูกผักปลอดสารพิษไว้กินเองค่ะ ผ่านการสร้างการมีส่วนร่วมในภาคประชาชน มีวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยภูมิค่ะ โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่เกิดขึ้นในสังคมของเราและส่งผลเสียต่อสังคมและเศรษฐกิจและอาจจะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมได้นั่นก็คือปัญหายาเสพติดค่ะคุณผู้ชมโดยในพื้นที่ตำบลบ้านแก้งจังหวัดชัยภูมินั้นได้มีการสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะในการร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยในช่วงนี้ค่ะเราจะลงพื้นที่ไปที่บ้านโนนส้มกกค่ะเพื่อไปติดตามการดำเนินการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนในโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติค่ะโดยได้มีการสร้างการมีส่วนร่วมจากคนในชุมชนที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับบ้านโนนส้มกบหมู่สามตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินั้นที่ผ่านมาเคยเป็นชุมชนที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เป็นทางผ่านของกระบวนการยาเสพติดนั่นจึงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่บ้านโนนส้มกบแห่งนี้ต้องการที่จะให้ชุมชนของพวกเขาปลอดจากยาเสพติดหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จึงได้เข้ามาสนับสนุนเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ในโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติครับ
ในหมู่บ้านมันอยู่แบบ แบบไม่ไม่สบายใจค่ะ คือพวกที่เสพพวกที่ กินน่ะมันมันอาละวาดในหมู่บ้าน บางคนก็ทำร้ายสิ่งของ บางคนก็ ลักขโมยค่ะ บางคนก็ลักรถ จักรยานยนต์ไปเผาไปทำลายค่ะ ในหมู่บ้านไม่มีความสุข
ชุมชนผมก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ มีสีแดงเรื่องยาเสพติด คือบ้านผมนี่มันจะเป็นแกนกลางของตำบลบ้านแก้ง นะครับตำบลบ้านแก้งจะมีทั้งหมดสิบสองหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นกบนี้มันจะเป็นมันมันจะเป็นทางผ่านของทุกบ้านครับท่านทางอำเภอก็เลยเล็งเห็นความสำคัญให้ทางสภ.เสนอโครงการมาเรียกเอาหมู่บ้านพวกผมเป็นหมู่บ้านที่เป็นแกนนำ ของในอำเภอแก้งคร้อก่อนหลังจากได้รับนโยบายจากทาง ท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับก็มีคำสั่งให้ทีมงานสภ.ลงพื้นที่ ผมก็เรียกพี่น้องชาวบ้านโนนสกบนะครับเข้าร่วมประชุม เข้าร่วมประชุมด้วยกันทุกคน แล้วก็ก็บอกว่าจะมีโครงการชุมชนยั่งยืนเข้ามาในชุมชน นะครับหลังจากนั้นเราคุยกันได้เราก็มาแบ่งคุ้มเป็นหกคุ้มแล้วก็ทางสภ.แก้งคร้อ นะครับจะจัดทางเจ้าหน้าที่เราเข้ามา ประจำแต่ละคุ้ม
สำหรับกระบวนการในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กระบวนการดำเนินการในลักษณะของการสร้างชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติด เป็นนโยบายที่สร้างความตื่นตัวเรื่องปัญหายาเสพติดแก่ชาวบ้านในชุมชนต่างๆ และอาศัยคนในชุมชนที่มีความคุ้นเคย และรู้จักกันเป็นอย่างดี ปฏิบัติหน้าที่ในการร่วมกันสำรวจพื้นที่ในชุมชน สร้างความตระหนักรู้ในโทษภัยของยาเสพติด และการช่วยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลบุตรหลานของตนเอง ให้ห่างไกลจากยาเสพติด โดยจะเป็นการเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยสมัครใจและไม่เสียประวัติ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาทราบว่า สามารถที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยนั้นกลับไปเสพยาเสพติดซ้ำ และยังสามารถคืนคนดีสู่สังคมได้อีกด้วยครับ
จากที่กระบวนการที่เราได้ดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นจากที่ทางผู้กำกับได้เชิญเข้าร่วมประชุมทำข้อตกลงกันแล้วก็ลงพื้นที่เอ็กซเรย์ในชุมชน จากที่เอ็กซเรย์แล้วได้กลุ่มเป้าหมายทั้ง ยี่สิบสี่ คนทางผู้ทางผู้กำกับทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานส่งตัวไปที่รพสต ทางรพสตก็ทำการ counseling counseling ลักษณะแบบสองอย่างคือ counseling ส่วนบุคคลแล้วก็ counseling แบบกลุ่ม คือการให้คำปรึกษาแยกแต่ละส่วนออกจากกัน นะครับทีนี้มันเป็นขั้นตอนลักษณะคือเปิดใจเปิดใจผู้ที่ประสงค์ที่จะ บำบัดเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็คือมันเข้าสู่กระบวนการในลักษณะคือ ซี บี ที เอ็กซ์ ซี บี ที เอ็กซ์ ลักษณะคือ Community การบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นเป็นพื้นที่ในการบำบัดเราต้องเปิดใจเขาให้ได้ว่าเหตุผลที่เขาเสพเพราะอะไร เขาต้องการเข้าสู่ชุมชนหรือไม่ นะครับถ้าเราเปิดสองอย่างนี้ ได้แล้วว่าความต้องการของเขาคืออะไรนะครับเราก็มาเป็นลักษณะคือ counseling กลุ่ม counseling กลุ่มหมายความว่าทั้งกลุ่ม เขาอยู่ในเครือข่ายเดียวกันไหมเสพกลุ่มเดียวกันไหมแล้วเขาต้องการที่จะเข้าสู่ชุมชนแบบไหนเราก็มาเปิดบ้านเขา เปิดบ้านเขาโดยลักษณะคือต้องเข้าเยี่ยมบ้านกลุ่ม ที่เขาบำบัด เปิดใจคนที่อยู่ในครอบครัวของกันว่าต้องการให้เขาเป็นแบบไหนต้องการให้เขาอยู่ชีวิตแบบไหนในชุมชนนะครับ
หลังจากที่เราสืบสภาพว่าหมู่บ้านโนนส้มกบเนี่ยเป็นหมู่บ้านสีแดง มีการแพร่ระบาดยาเสพติดเราได้ข้อมูลจากปปสมาด้วยในส่วนนี้ เราก็เลยมีความ คิดว่าเราทำยังไงที่จะ ทำหมู่บ้านนี้ให้ปลอดยาเสพติดดำเนินการขับเคลื่อนโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรเข้าพบท่านนายอำเภอ นะครับ ท่านนายอำเภอก็จะแต่งตั้งคณะทีมงานซึ่งประกอบด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะตั้งแต่รพสตอสมกรมน ตำรวจ ทหาร ทุกหน่วยงาน เข้ามาเป็นคณะทำงานค้นหาผู้เสพเราทำการเอ็กซเรย์โดยตรวจปัสสาวะ ผู้ที่มีอายุ สิบสอง ถึง หกสิบห้า ปีทุกคนเราพบว่าในบ้านโนนส้มกบนี้มีผู้เสพ ยี่สิบสี่ คนก็นำผู้เสพทั้งหมดนี้ นะครับ เข้าสู่การบำบัดบำบัดในหมู่บ้านหรือก็เรียกว่า ซี บี ที เอ็กซ์ โดยชุมชนช่วยกันจากการขับเคลื่อนโครงการเขาสามารถเลิก เสพยาได้ นี่แหละครับเป็นเป้าประสงค์ของโครงการหมู่บ้านเริ่มสงบเรียบร้อย ไม่มีผู้เสพ นะครับสุดท้ายผู้ขายก็ต้องหายไป
เราก็อธิบายให้เขาฟังว่าโครงการตัวนี้เข้ามา ไม่มีการดำเนิน ตามคดีคือเรามาช่วยเหลือลูกหลานของเรา ที่เสพ แล้วก็มีจิตใจที่ว่าอยากเลิกรพสตจะเรียกเข้าไปแล้วก็เข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจกันแล้วก็เราเราจะมาบำบัดกันอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการของเรา นะครับจะมีการตรวจจะมีการตรวจทุกอาทิตย์นะครับอสมแล้วก็รพสตจะเข้ามาตรวจมีการบำบัดไม่ว่าดนตรีบำบัดไม่ว่าไอ้ธรรมะบำบัดแบบนี้ครับจะเข้ามา พาลูกหลานเราทำ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาในการดำเนินการติดตามผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดพบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่กลับไปเสพซ้ำเพราะพวกเขาต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมและขาดกำลังใจจากสังคมในการใช้ชีวิต ดังนั้นการที่คนในชุมชนมาร่วมกันคอยเป็นหูเป็นตาสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้กับเยาวชนร่วมกันอย่างเข้มแข็งนั้นจะช่วยให้พวกเขามีพลังในการเลิกยาเสพติดมากขึ้นและยิ่งเมื่อได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยการส่งเสริมในการประกอบอาชีพโดยที่ผ่านมามีการสนับสนุนอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพให้กับผู้ที่ผ่านการบำบัดในการเปิดร้านตัดผมคาแคร์ล้างรถในชุมชนและการเลี้ยงไก่เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ทำให้สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงจากหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็นกำลังใจที่จะช่วยให้เยาวชนที่เคยหลงผิดนั้นได้มีโอกาสเป็นคนดีของสังคมและพัฒนาพื้นที่ของพวกเขาต่อไปครับ
แตกต่างกับที่อื่นเพราะว่าโครงการนี้มันดีค่ะพวกที่เสพพวกที่ติดนะเรียกเขาเข้ามาสมัครใจเขาเขามาด้วยความสมัครใจเข้าเข้าโครงการนี้ค่ะมาสามเดือนแล้วก็มีกิจกรรมให้เขาทำเพราะว่ามันอยู่ในชุมชนเนาะมันก็ง่ายสำหรับผู้บำบัดเราถ้าถ้ามีถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ส่งเข้าที่รพสตค่ะคือในหมู่บ้านมีกรรมการคุ้มช่วยกันทำแต่ละคุ้มแต่แต่ละคุ้มสอดส่องดูว่าใครเสพทำให้ชุมชนเข้มแข็ง เพราะว่ามีทุกฝ่ายช่วยกันค่ะ
ชาวบ้านนะครับมีความพอใจและภูมิใจที่เห็น ชุดปฏิบัติการของเราเนี่ยลงมาในพื้นที่และสามารถคัดแยก ผู้เสพออกมาบำบัด ในการบำบัดเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเขาติดตามทุกครั้งที่มีการตรวจปัสสาวะเขาจะมาช่วยดูมาเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เข้าโครงการ และผู้เข้าโครงการเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะเลิกทุกคนตั้งแต่ผู้เข้าโครงการมีความตั้งใจชาวบ้านให้กำลังใจ รพสตตรวจจริงจัง เป็นส่วนหนึ่งที่เราร่วมกันมีความสามัคคี และนี่เองครับเป็นจุดที่ทำให้ หมู่บ้านโนนส้มกบ ปลอด จากผู้เสพ ปลอดจากผู้ค้า เกิดความสงบสุข ปลอดอาชญากรรมครับ
คือคนในชุมชนนี่นะครับส่วนหนึ่งจะเป็นอสมที่เข้าไปร่วมสแกนด้วยกันคือคือไปตรวจปัสสาวะนะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องเราเรียกว่าตาสับปะรดในชุมชนเราเพื่อเป็นเกาะให้หมู่บ้านเราว่ามีคนข้างนอก หมู่บ้านอื่นหรือว่าตำบลอื่นเข้ามาไหมมีคนแปลกหน้าเข้ามาไหม เพื่อตรวจสอบดูว่าบุคคลคนนั้นเขาเข้ามาในรูปแบบไหนแล้วก็สอดส่องดูแลด้วยกันแล้วก็ให้กำลังใจผู้บำบัดมีผู้เข้ารับโครงการโครงการของบำบัดเนี่ยยี่สิบสี่คนครับครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อแม่ก็มีความสุขครับตอนนี้ครับครับก็ดีใจครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาได้จนถึงว่าผมได้รับรางวัลมา เป็นสิ่งหนึ่งที่ นะครับที่ผมทำแล้วผมไม่ได้ทำเฉพาะตัวผมคนเดียว ผมทำร่วมกับพี่น้องชาวบ้านโนนกบทุกท่านทุกคน ถ้าลำพังตัวผมกับผู้ช่วยผมไม่มาถึงขนาดนี้นะครับถ้าพี่น้องไม่ให้ความสนใจถ้าพี่น้องไม่ให้ความกระตือรือร้นด้วยกันกับผม สิ่งนี้ที่ผมได้มา ผมยกให้พี่น้องชาวบ้านโนนกบทุกคนเป็นรางวัลทุกทุกคนครับผม
คุณผู้ชมคะการพัฒนาเพื่อให้เยาวชนและประชาชนที่ผ่านการเข้ารับการบำบัดยาเสพติดในพื้นที่บ้านโนนส้มกบอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิให้พวกเขาได้มีทักษะอาชีพขั้นพื้นฐานค่ะทั้งงานฝีมืองานด้านการบริการเพื่อมีงานทำและมีรายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงตนเองและครอบครัวจนสามารถนำพาครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะผ่านการทำงานบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือให้เยาวชนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นบุตรหลานของเราเองสามารถที่จะหลุดพ้นจากวงจรของยาเสพติดกลับมาเป็นคนใหม่ช่วยเหลือครอบครัวและนอกจากนี้นะคะยังเป็นการเพิ่มจำนวนคนดีกลับสู่ครอบครัวแล้วยังเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะในการให้คนในชุมชนนั้นช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้เยาวชนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะโดยดูช่องห้ากดเลขห้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป